โอ้ ม่วงต้นนี้ก็เป็นตาอยู่ดีเว้ย แก่นเอิดเติดอยู่
โอ้ ต้นม่วงต้นนี้เป็นตาอยู่ดี
โอ้ ต้นบักม่วงต้นนี้ก็เป็นตาอยู่ดีเว้ย
เติดอยู่
ฮ่มแป้นเอิดเติดอยู่ ฮ่มแป้นเอิดเติดอยู่ ปูสาดนอนเล่นเด้เนาะ
ครับ ไป พ่อใหญ่สา เออ
เออ ไปเดี๋ยวนี้ละ
เออ ไปเดี๋ยวนี้ละ
ไป ไป ย่างย่างตุ้ย
ไป ไปย่างตุ้ยเอ้ย ไป ไปย่างสั่นตุ้ย
ไป ไปย่างสั่นตุ้ย
หมอดู พราหมณ์กับพราหมณ์มันอยู่น้อยกัน พอจะได้พราหมณ์
โอ้ อยู่ทางไหนแน่ล่ะ
โอ้ อยู่ทางไหนแน่ล่ะ
โอ้ อยู่ทางใดแน่ล่ะ
โอ้ สบายตัวละเนาะ อยู่สองเฒ่า
ก็ได้
สบายตัวละเนาะ อยู่สองเฒ่า
ห่วย บ่ทันได้มีเด้อพ่อเอ้ย ฮะ ข่อยบ่ได้มีลูกมีเมียเด้ อีหลีเด้ เจ้าบ่ ห่วย บ่ทันได้มีเด้อพ่อเอ้ย
เนาะ เนาะ
นี่ล่ะเนาะ เอา แม่นซั่นบ่ เมียนี่คือสิมีล่ะเนาะ เอา แม่นซั่นบ่ จั่งใด เรื่องการเรื่องงานเนาะ เรื่องคู่ครอง เรื่องลูกเรื่องเมียนี่คือสิมีล่ะเนาะ เอา แม่นซั่นบ่
<laughs>
สลับกันเนาะ คนตัด
คือสิมีล่ะเนาะ ห่วย บ่ทันได้มีเด้อพ่อเอ้ย เอา แม่นซั่นบ่ ข่อยบ่ได้มีลูกมีเมียเด้ อีหลีเด้ เจ้าบ่ทันได้ลูกได้เมียว่าติเว้าอยู่นี่ ยัง ค่าคู่ค่าค่ายมีหยังแน่ล่ะ เอา แม่นซั่นบ่ ข่อยบ่ได้มีลูกมีเมียเด้ เจ้าบ่ทันได้ลูกได้เมียว่าติเว้าอยู่นี่ อีหลีเด้
อีหลี
ยัง ค่าคู่ค่าค่ายมีหยังแน่ล่ะพ่อเอ้ย ค่าดอกไม้หาคู่
แต่ต้องเครื่องมันของ ออกมา
ห่วย บ่ทันได้มีเด้อพ่อเอ้ย
ว่าบ่ทันได้มีเด้พอย
ว้ายบ่ทันได้มีได้พอเอ้ย
อ๋อไปนั่งอยู่หั่นไป
บ่ได้บ่ได้บ่ได้นั่งบ่ได้ของมันเฮีย
เดี๋ยว เอาแล้ว
ของมันมึงสลับซับซ้อนสลับหน้าสลับหลัง ต้องนำมึง
สลับกันบ่
มึงเอาพวกมือยังมึงบ่ไหวหรอก
บ่ข่อยบ่ได้มีลูกมีเมียเด้เจ้าบ่ทันได้ลูกได้เมียว่าติเว้าอยู่นี่อีหลีเด้
นั่นก็เอา
อีหลีเด้
ข่อยบ้านไหนลูกข่อยบ้าน
ข้อยบ่ทันได้ลูกได้เมียเดียว
อีหลีเด้
บ่ข่อยบ่ได้มีลูกมีเมียเด้
เอา
ข่อยบ่ได้มีลูกมีเมียเด้ อีหลีนี่แหล้ว
สลับกันมัน
บักคักๆนี่แหล้ว บ่ได้มีลูกมีเมียเด้
เจ้าบ่ทันได้ลูกได้เมียว่าติเว้าอยู่นี่อีหลี
เดี๋ยวเดี๋ยว
โสดอ้อยต้อยเสมอ
เด้ ค่าคู่ค่าค่ายมีหยังแน่ล่ะพ่อเอ้ยค่าดอกไม้หาคู่เทียนหา
เสมือนอ้อยกลางก่อ
เอาเขาเรื่องเขาเล่ามึงรู้ป่ะนี่
เอาเขาเรื่องเขาเล่าเบิ่งดูบาดนี่ ค่าคู่ค่าค่ายนั่นว่าจังไดพอเอ้ย
เห็นอยู่บ่เนี่ย
เอาเขาเรื่องเขาเล่าเบิ่งดูบาดนี่
ค่าคู่ค่าค่ายมีหยังแน่ล่ะพ่อเอ้ย
เอาเสื้อมา อ่า มีหยังแน่ล่ะ
มีหยังแน่ล่ะ
สิไปทำเสน่ห์บ่เนี่ย
ชีวิต
ไปสืบหาหมอ
ไปสืบหาหมอทำแต่ว่าทำทาไปทำเสน่ห์บ่
อัน ทำท่าไปทำเสน่ห์
<laughs> ทำท่าไปทำเสน่ห์
ทำท่าไปทำเสน่ห์ใส่
เก้าตางโอ้จังซั่นบ่คือกันอยู่เนาะ คู่เทียนหาคู่ เงินเก้าตางโอ้จังซั่นบ่คือกันอยู่เนาะเอาทุยไปแต่งขาค่ายมา
โอ้ยสั่นบ่คือกันอยู่เนาะ
โอ้จังสั้นบ่ คือกันอยู่เนาะ
เอาทุยไปแต่งขาค่ายมา
เอาสั่นทุยไปแต่งค่าค่ายมา
แก้วโอ้ก็ดีแท้ ใส่โอ้มาแต่ทางห้วยโป่งพุ่น
โอ้คือดีแท้
โอ้คือดีแท้ พูนมาแต่ทางห้วยโป่งพุ่น
โป่งพุ่นน่ะแม่นมาแต่ไกลอยู่ตัวล่ะเนาะเคยไปอยู่บ่พอ
แม่น
แม่น เคยไปอยู่บ่ล่ะพ่อ
ไปมาเบิดนั่นล่ะพ่อก็ได้
โอ้ห้วยโป่งนั่นบ่
หยังก็
โอ้ยก็ฮู้จักแหล้วเนาะ
โอ้ห้วยโป่งนั่นบ่
โอ้ห้วยโป่งนั่นบ่
ว่าก็ฮู้จักแหล้วเนาะ
ห้วยก็ฮู้จักล่ะเนาะ
โอ้จังซั่นบ่โอ้ยก็อ้ายน้องกันนี่แหล้ว
โอ้จังสั่นบ่
โอ้จังสั้นบ่ โอ้ยก็อ้ายน้องกันนี่แล้ว
มันมารับจัดหอม มันถามหามารับจัดหอม
แม่นห้วย ได้แล้วบ่ตุ้ยได้ล่ะ
แม่น
เอานี่ค่าไข่ตุ้ยเอ้ย
แม่น
แม่น
ได้หรอบ่ทุย
เออได้ละบ่ทุยค่าคู่ค่าคู่ค่าค่าย
เอาเนี่ยค่าไข่ตุ้ยเอ้ย
เอานี่ค่าค่ายน่ะทุยเอ้ย
เอาเนี่ยค่าคู่ค่าไข่ตุ้ยเอ้ย
เอานี่ค่าคู่ค่าค่ายทุยเอ้ย ทำท่าไปสืบหาหมอธรรม
แม่น เขาหัวอะไรฟันหัวไปเลย
ใช่ขันเอาเก้าต่างบอกว่าแม่นหรือเอาเหนียว
เอาใส่ขันเหนียว
เอาใส่ขันเหนียว เก้าตังบ่พอ
เข้าตามบ่บ่
เก้าตังบ่พอ
เอาเหนียว
เอาเหนียว แมน <laughs> โอ้ เก้าต่างพุ่นนะ
ก็ตามเป็นเงินจักบาท
โอ้
บ่ฮอดบาทเด้
เพื่อถามเพื่อใส่นอก
เห็นบ่สตางค์แดงอันมันที่มันมีหูอยู่กลาง
ครับ
ที่มันเป็นรูปจักรอ้อม
ครับ
ต่างเดียวนะ บัดมันต้องร้อยต่างพุ่นเด้มันจึงสิได้บาทหนึง
เอาพอเอ้ย
สตางค์แดงนะ
เอา
บ่เคยเห็น
มามาสนะเอาพอเอ้ย เอาคนรับขันหาแล้วสิถามหยังบาดนี่ มามาสนะ เอาคนรับขันหาแล้วสิถามหยังบาดนี่ เออเฮาก็มีแนวสิถามอยู่นี่ล่ะ มามาสนะเอาพอเอ้ย เอาคนรับขันหาแล้ว
เอาพอเอ้ย
เอาพอเอ้ย
บ่แม่นนี่ เอามันรับปัญหาแล้ว
มามาสนะเอาพอเอ้ย
เอามาสั่นมาเอาพอเอ้ย
มามาสั่นมาเอาพอเอ้ย
เอาคนรับขันหาแล้ว
เอาเพิ่นรับขันหาแล้ว
เออเฮาก็มีแนวสิถามอยู่นี่ล่ะโอ้ยว่าสิเบิ่งเรื่องของหัวใจเบิ่งของความรักนี่นะ เออเฮา
เออเขาก็มีแนวเออเขาก็มีแนวสิถามอยู่นี่ล่ะ
เออเฮาก็สิ เออเฮาก็สิมีแนว
เออบอกทุยถามนะเออเขาก็มีแนวสิถามอยู่นี่ล่ะ
เออเฮาก็มีแนวสิถามอยู่นี่ล่ะ
โอ้ยว่าสิเบิ่งเรื่องของหัวใจเบิ่งของความรักนี่นะ
เออ จังไดเจ้าของก็เป็นโสดมาโดนละกะ อยากฮู้เรื่องอยากฟังอยากฮู้เรื่องอันนี้ไหมพอ
เรื่องของหัวใจความรัก
จังไดเจ้าของก็เป็นโสดมาโดนละ
จังไดเจ้าของก็เป็นโสดมาโดนล่ะ
อยากฮู้เรื่องนั้นไหมพอ
อยากฮู้เรื่องนั้นไหมพอ อัน เรื่องหัวใจเรื่อง ความรักน่ะนะ
เรื่องของคู่ครองนั่นไหมหรือว่า
อยากฮู้เรื่องนั้นไหมพอ
เรื่อง เรื่องหยังดี เรื่องของหัวใจนั่นไหมมันจะเตะไหม
เรื่องของหัวใจนั่นไหม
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 ไอ้ขนาดทะเลไหนยังไง
เรื่องของหัวใจ
โอ้จังซั่นบ่คันคือจังมื้อนี้เด้ได้บ่
โอ้จังสั่นบ่
โอ้จังสั้นบ่ คันคือจังมือนี่เด้ ได้บ่
เดี๋ยว ได้บ่
ได้บ่
เอาเด้ได้ล่ะพ่อ บ่แม่นล่ะพ่อเอ้ย
เอานี่ได้ละพ่อ
เอานี่ได้ละพอ
แม่ละพ่อเอ้ย
แม่นละพ่อเอ้ย
ตะวันลับฟ้า
ปั้นบักจืบ ปั้นอีแสงดาวปั้นอีตาลมันปั้นงานปั้นท่าปั้นแมงพ่อในสาย
ฮะ
ฮะ
ฮะ อิหยังเกาะ
เดี๋ยว เขาจะเปิดให้ตัวอันนั้นช่วยเขาแล้ว
ครับแม่ห้างแม่หมายตัว
ฮะ
ฮะ
แม่ห้างแม่หมาย
โดยเฉพาะลูกติดเด้อ
โอ้
แมรี่
แม่ห้างแม่หมาย โอ้
แม่มึงก็แน่นอนเถอะวะ
แม่ มึงคือแน่นอนแท้วะ
ซื้อไปเนี่ย
แม่มึง ลูกติดว่าติ
แม่หม้ายลูกติดว่าติ
แม่หม้ายลูกติดว่าติ แม่นคัก พ่อใหญ่อันนี้ปานตาเห็น
ว่ามาเว้าปานตาเห็นแต่ละบาด
มาเว้าปานตาเห็นแต่ละบาดนี่
ห่วยมาเว้าปานตาเห็นแต่ละบาดนี่
มันตก นี่เนาะ มาว่าปานตาเห็นแต่บาด
แม่นอีหลีนี่บ่พ่อ อันมันสิยากเนาะพ่อเนาะ
แม่นอีหลีนี่บ่พ่อ
แม่นอีหลีนี่บ่พ่อ มันสิยากเนาะพ่อเนาะ
โอ้ จังซั่นดอกว่าติ
โอ้ จังซั่นดอกว่าติ
โอ้ จังซั่นดอกว่าติ
สิแม่นเนาะ แต่ว่าคันตั๋วเนี่ยก็สิยอมให้ตั๋วอยู่
สิแม่นเนาะ
สิแม่นเนาะ
แต่ว่าคันสิตั๋วก็สิ แต่ว่าคันสิตั๋วก็สิยอมให้ตั๋วอยู่
แต่ว่าคันสิตั๋วก็สิยอมให้ตั๋วอยู่ ก็ใจมันรักเนาะ พุ้น <laughs> ใจมันรัก
เนาะ แต่ว่าคันตั๋วเนี่ยก็สิยอมให้ตั๋วอยู่ มันบ่ตั๋วธรรมดาเด้ เจ้าอย่าไปประมาทเด้ พ่อใหญ่สา เขาว่าตั๋วเนี่ยมันก็มีหลายตั๋ว ตั๋วให้ฮัก ตั๋วให้แพง ตั๋วเอาทรัพย์
ตั๋วให้หลงใหล
แล้วก็ถิ่มเฮาไป
โอ้
โอ้ มันก็แม่นนั่นแหล้วเนาะพ่อเนาะ
ได้ละก็ถิ่มตั๋วนี่
แต่ว่าคันสิตั๋วกันอีหลีก็บ่ได้คิดยากดอก
ก็บ่ได้ว่าดอก โอ้ มันก็แม่นนั่นแหล้วเนาะพ่อเนาะ
โอ้ มันก็แม่นนั่นแหล้วเนาะพ่อเนาะ
แต่ว่าคันสิตั๋วกันอีหลีก็บ่ได้คิด
บ่ได้คิดยาก
บ่ได้คิดยากดอก
แต่ว่าคันสิตั๋วกันอีหลีก็บ่ได้คิดยากดอก
แน่นอน แน่นอน
มันบ่ได้เกี่ยวกับว่านั่นเด้ ประสาทการจำ ประการจำนี่ มันเป็นสู่คนเด้ มึงเข้าใจบ่นี่ มันบ่ได้เกี่ยวกันเลยเด้
เกี่ยวอยู่ กูสมองทึบ
เพราะว่าข้อยก็คือสิเตรียมใจไว้แล้วนั่นละ แต่ปัญหาของมันก็คือว่าข้อยก็คือสิเตรียมใจไว้แล้วนั่นละ
แต่
เพราะว่าข้อยก็คือ
เพราะว่า
เพราะว่าข้อยก็สิเตรียมใจไว้ ว่า
เพราะว่าข้อยก็สิเตรียมใจไว้แล้วล่ะ
เพราะว่าข้อยก็สิเตรียมใจไว้ละล่ะ
เพราะว่าข่อยก็คือสิเตรียมใจไว้แล้วล่ะละ ไว้แล้วละเนาะเพราะว่าข่อยก็คือสิเตรียมใจเอาไว้แล้วละ
เพราะว่าข่อยก็คือสิเตรียมใจไว้แล้วล่ะ
เอาอีกแล้ว
เพราะว่าข่อยก็คือสิเตรียมใจไว้แล้วล่ะ
ไว้แล้วละ
เอาไว้ละละบ่ไว้ เพราะว่าข่อยก็คือสิเตรียมใจไว้ละละ คันมันสิเจ็บอีหลีก็ลองเจ็บสักครั้งมาดู
แต่ปัญหาของมันก็คือว่า
แต่ปัญหาของมันก็คือว่า
คันสิเจ็บเดี๋ยว
ปัญหากับทั้งสอง
คันสิเจ็บอีหลีก็ คันสิเจ็บอีหลีก็จำเป็นตัว
คันสิเจ็บอีหลีก็จำเป็นตัว
แต่ปัญหามันก็คือว่า
แต่ปัญหามันก็คือว่า
ข้อยสิไปหา
บ่สิเดี๋ยวหัวมึงบ่ปีนทางหนึ่งแต่ว่ามันแต่ปัญหามันว่า แต่ว่า
แต่ปัญหามันก็คือว่า
นี่มึงบ่ปีนทางแต่ว่าก่อน
แต่ว่าปัญหามันก็คือว่าอีกจะมาว่าอีกนี่บัดนี้
เอามึงฟัง
สิหลายว่าครับ
มันมีสองว่านะ
มึงฟังอันนั้นดูฟังอันที่มึงไก่ไล่ดูมันม่วนกว่าอยู่
คันสิเจ็บอีหลีก็จำเป็นตัว
เออเสือบัดนี้เสือเสือนี่
อืม แต่ว่าจังซี่นะ
ปัญหาของมันก็คือว่า ปัญหาของ แต่ปัญหาของมันก็คือว่า
โอ้เออถือแล้วถือแล้ว
คันสิเจ็บอีหลีก็จำเป็นตัว
แต่ปัญหาของมันก็คือว่า
อืมถือแล้ว
แต่ปัญหามันก็คือว่า
ข่อยสิไปหาเงินไสล่ะเหรอไม่ก็ตัว
ครับอาจารย์ดร
ข่อยสิไปหาเงินใส่ละฮือไม่เขาตัว
เดี๋ยว
ข่อยสิไปหาเงิน
ข้อยก็สิไปหาเงินไสล่ะฮึ
ข่อยสิไปหาเงินไสล่ะเหรอ
อืม
ข่อยสิไปหาเงินใส่ละฮือ ไม่เขาตัว
ไม่ก็ตัวแหม
ไม่เขาตัวแหม
แต่ว่ายังสิเอาอยู่อะนะ เออ คือยอม
ไม่ไม่เขาตัวหันน่ะสิบ่ม่วนกว่าคำว่าแม่ติ
บ่ คืออยากลุยอะนะจะได้ก็สร้างอะนะ
มีหยังเนี่ยล่ะพ่อ เออก็แม่นแล้วเนาะ
มีหยังแน่ล่ะพ่อ
มีหยังแน่ล่ะพ่อ
เออก็แม่นแล้วเนาะ
เออก็แม่นแล้วเนาะ
มวยเด้มวยหยังล่ะพ่อมวย วางสั่นเนาะบัดนี้เนาะ
มวยหยังเดี๋ยวนี้พ่อมวยหยังล่ะพ่อ
มวยอีหยังล่ะพ่อ
มวยคือวางสันเนาะบัดนี้เนาะ
ห่วยคือว่าจังสั่นเนาะบาดนี้เนาะ
โอ้ มันสิเป็นแนวนั้นติพ่อ โอ้ มันสิเป็นแนวนั้นติพ่อ
เออก่อนเออ
หืม
โอ้มันสิเป็นแนวนั้นติพ่อ
โอ้ มันสิเป็นแนวนั้นติพ่อ
พออัดเสร็จดึงเบรก ชึบ
ป๊าดแม่นปานตาเห็นแต่มันคิ้วคักคิ้วแน่
ป๊าดแม่นปานตาเห็น จะแม่นคิ้วคักคิ้วแน่
จะแม่นเว้าคักเว้าแน่ แม่นอีหลีพ่อเอ้ย
จะแม่นเว้า จะแม่นเว้าคักเว้าแน่จะแม่นเว้าคักเว้าแน่
จังแม่นเว้าคักเว้าแน่
แม่นอีหลีแม่นอีหลีพ่อเอ้ย
แม่นอีหลีพ่อเอ้ย
คือเดี๋ยวนี้นี่ เธอคนนั้นน่ะกำลังเว้ากันอยู่
<laughs>
เธอคนนั้นก็กำลังเล่นกันอยู่ใช่บ่
คือเดี๋ยวนี้นี่ อันคุณพุทเธอนั่นก็กำลังเว้ากันอยู่
คือเดี๋ยวนี้หั่น คุณผู้เทินกำลังเว้ากันอยู่
คุณผู้เธอนั่นกำลังเว้ากันอยู่
คุณผู้เทินกำลังเว้ากันอยู่
แล้วก็ไปมาหาสู่กัน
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 แล้วก็ไปมาหาสู่กันธรรมดานี่ล่ะ
แล้วก็ไปมาหาสู่กันธรรมดานี่ละ
เออเสริมเข้าไปจังไง
โอ้มักหลายเด้ บ่
โอ้มักหลายเด้
โอ้ มักหลายเด้ บ่
เดี๋ยวๆ เอา
บ่
จะเฮ็ดเสน่ห์ได้อยู่บ่พ่อใส่ให้ข่อยได้เป็นหยังข่อยคือมักเขาหลายแท้ จะเฮ็ดเสน่ห์ได้อยู่บ่พ่อ
จะเฮ็ดเสน่ห์เป็นอยู่บ่พอ
เจ้าเฮ็ดเสน่ห์เป็นอยู่บ่พ่อ เฮ็ดให้ข่อยได้เป็นหยังข่อยคือมักเขาหลายแท้
สิโยสิโยถามเบิ่งว่า
ถือถือถือ
ใส่ให้ข่อยได้เป็นหยังข่อยคือมักเขาหลายแท้ ค่าคู่ค่าค่ายหลายปานใดก็บ่ว่าดอก
ใส่ข่อยจักบาทได้เป็นหยังข่อยก็มักเขาหลายแต่
ใส่ให้ข่อยจักบาทเนี่ยเป็นหยังข่อยคือมักเขาหลายแท้ ค่าคู่ค่าค่ายหลายปานใดข่อยก็บ่ว่าเด้
ค่าคู่ค่าค่ายหลายหลายปานใดก็บ่ว่าไป
ค่าคู่ค่าค่ายหลายปานใดก็บ่ว่าไป มักแล้ว เอาให้ได้
ปานใดก็บ่ว่าดอกไป
ค่าคู่ค่าค่ายหลายปานใดก็บ่ว่าไป
เอาให้จักบาทเด้นะได้บ่ เอาให้จักบาทเด้นะได้บ่
เอาให้จักบาทได้หน้าพอได้บ่
เอาให้จักบาทแน่นะพอได้บ่
บ้านจานสาเมื่อวาน
เฮ็ดจังไดล่ะพ่อ
ก่อน
ก่อนเลยเนาะ ว่าไงครับที่จะได้บอก
เฮ็ดจังไดล่ะ
เฮ็ดจังไดล่ะ
มันบ่ตัวนั้นเลย เอาไม่ ตาม
มากเลย
บ่มันขาดอยู่มันจะคำว่านั่นจังซี่
อ๋อสำเนียง
เออ
เอาเพชรเป็นสำเนียง
โอเค
จะแม่น ปา แม่นปานตาเห็นจะแม่นคิ้วคักคิ้วแน่